สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องนารานู่นนี่นั่นนะคะรู้ไหมทำไมวันนี้หนูถึงไม่ทำมุกตลกอะไรเพราะวันนี้เรามีข่าวดีหมาของเราคลอดแล้ว นี่นะคะคือหมาของเรานี่ เดี๋ยวจะบอกตัวไหนตัวผู้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้นะไหนดูสิชาโคน้อยเนี่ย อ๋ออันนี้ตัวเมีย อุ้ยเอาไงต่อ ตัวเมียหนึ่งตัวแล้วตัวเมียอีกตัวหนึ่งอะ
<laughs> ตัวที่มันคอดำขาวๆเนี่ย
เอ๊ะ เออไหนไหนไหนมองไม่เห็นคุณแม่ชาโคออกไปหน่อย อุ้ยลาก่อนดีกว่า ก็ มีคุณพ่อศิลาใช่ไหมคะกับคุณแม่ชาโค รู้ไหมว่าชาโคน่ะเคยไปผ่าไปหาหมอนะคลอดเองไม่ได้เพราะตัวเพราะตัวเมียอีกตัวหนึ่งขวางทางไว้ ขวางทางให้ตัวอื่นออกไปเลย ใช่ไหม อันนี้บอกมาเรียกเจ้าเดย์อันนี้ชาโคน้อยนอกนั้นก็ไม่รู้นะคะ มีตัวหนึ่งใส่ถุงเท้าด้วย
อืมเหรอ
ถ้าใส่ถุงเท้า ทุกตัวน่ารักหมดเลยนะคะถ้าใคร อยาก ดูจริงๆก็ไว้ดูคลิปอื่นนะคะเพราะอันนี้แม่หมากำลังเลี้ยงมันอยู่พอมันโตจะอัปเดตอีกครั้งนะคะบ๊ายบายค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย